โอ้ว่ามันท่วมหัวพอได้นี่นะ ท่วมหัวพอได้นี่
โอ้ยแต่ความหัวหัวเนาะ
น้ำมานี่สิบ่ท่วมหัวยืนมือผม <laughs> โอ้น้ำมานี่ น้ำห้วยบ่ครับหรือจังไดนี่มองนี่
เออ มันคดมันงอลงไปพุ่นน่ะคือเคยซอดนี่
อ๋อ มันโคตรมันงอลงไปลางกอไผ่นี่ก็แม่น
เออ ไปพุ่นน่ะจนฮอดตาตุ้นพุ่นน่ะ
โอ้ลงฮอดไฟพู
ที่ตุ้น มาเดี๋ยวลงฮอดไฟเลยแล้วนี่เขาจะลงหาปลา
โอ้ ลูกค้าใจดีครับให้ค่าเอ็มร้อยด้วยโอ้ ปกติแล้วลูกค้าจะต่อราคานะฮะ <laughs> เอามาส่งหน้างานไม่ได้ราคาเต็มสักที สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BNT Siripong ครับผม วันนี้ครับวันนี้อ่า เราเอาท่อนะฮะขนาดหกสิบคูณเมตรนะฮะมาส่งลูกค้านะครับผม ก็เอามาใส่ทางเข้าบ้านครับ เป็นทางเข้านานะเนี่ย
Okay.
เขาจะใส่ต่อเติมข้างสาได้ไปดูก่อนลูกค้าว่าจะเอาใส่ยังไงนะ <laughs> เลิกเถอะเนาะ ตายแล้วคุดจักมือนี่ฮะ มือเดียวบ่ ว้าว เดี๋ยวลงไปหาลูกค้าก่อนครับ
ที่ตื้นอยู่แล้วนะ
ฮะ
มีอันนี้อยู่แล้ว กลัวมันพังลงมันรถรถมันสิบ่หลมยันรถบ่หลมต่อไปมันพังลง
โอ้ มันพังลงเหรอฮะ
อืมเอาดินมาใส่ก็พังลง แล้วต่อให้มัน้ธรรมดามันต้องแปดแปดทออยู่แล้วอันนี้มันหกทอ
โอ ครับ หกเจ็ดแปด มันต้องออกข้างละข้างละทอ
เอาคนออกไปบ่ได้แล้วเขาคนคาเลย
โอ้ยถ้าคุณมันมีซาเนาะแดนติดกันบ่ครับ อันซาเจ้าของอยู่บ่
ของตาเทิม
ซาตัวเทอม นึกว่าซาเจ้าของ
คนใส่ห้วย
อ๋อ มันก็เลยต่อในทางนี้แล้ว โอ้น้ำมานี่ น้ำห้วยบ่ครับหรือจังไดนี่มองนี่
เออ มันคดมันงอลงไปพุ่นน่ะคือเคยซอดนี่
อ๋อ มันโคตรมันงอลงไปลางกอไผ่นี่ก็แม่น
เออ ไปพุ่นน่ะจนฮอดตาตุ้นพุ่นน่ะ
โอ้ลงฮอดไฟพู
มาเดี๋ยวลงฮอดไฟเลยแล้วนี่เขาจะลงหาปลา
โอ้ สูงนะฮะ <laughs> โอ้ว่ามันท่วมหัวพอได้นี่นะ ท่วมหัวพอได้นี่
โอ้ยแต่ความหัวหัวเนาะ
น้ำมานี่สิบ่ท่วมหัวยืนมือผม <laughs> น้ำท่วมบ่ครับนี่
อ๋อแต่เขาหังเลิกเลย
ฮะ
เขาเขาจะเอิ้นหอยเลิกอันนี้ฮะ
ห้วยเลิก
เออแต่เขาบ่เลิกเลย แต่โบราณพุ่นแต่แต่เกี่ยวเขาแต่เอาข้วยไถนาพุ่น
อ๋อ
มา มันหอยเลิกอันนี้มันตื้น
ห้วยเลิกที่อยู่นี่บานี้ตื้น
ผู้นั้นผมผู้นี้ผมตื้นหัวเรื่อยๆแหละ
ตื้นลง ขนาดตื้นเลยยังท่วมหัว โอ้โอเคครับเดี๋ยวเอาท่อลงก่อนนะผมเดี๋ยวจะดูว่ามันจะลงลักษณะ ลักษณะไหน อ่ะโอเคครับลงแล้วครับท่อหนึ่งฮะ ก็ต่อมาพอดีเป๊ะครับ โอ้พอดีครั้งเนาะพอได้เห็นอย่างเลยเนาะ <laughs> คุดไปเดระดับคัก
ว้าว
คนมือเดียวที
เอามาที่คนลงอีกเลย
มันพอดีครับถ้าถ้าถ้าเขาเอาลงเลิกหลายมันก็อยากรุด
บอกมันฝนตกไหมมันก็ยังอ่อนเห็นบ่ระดับนั้นเลยก็คนลงมาขนาดนี้
อ๋อคนลงมาหลายอยู่
เดี๋ยวเอาดินนี่นี่เข้าไปใส่บ่ให้มันตีงย่ำฝนลงมาเนี่ย
ครับ
เขาวางพายุที่เข้ามาอยู่
เออ อ่ะเดี๋ยวท่ออีกท่อหนึ่งครับลงมา ก็โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็มาดูครับว่าท่อของเราจะเป็นลักษณะไหนนะแต่ว่าท่อนั้นมันสูงนะฮะนี่ท่อนั้นนะ เพราะว่า ท่อเก่ามันวางอยู่สูงนะฮะท่อนี้มันพอดีเลย
Okay.
ครับ ท่อนี้ยังเขียวๆอยู่นะครับเพราะว่าเพิ่งหล่อเสร็จนะ อันนี้ก็ต้องได้สั่งนะสั่งหล่อแต่ก่อนเทกองไว้อยู่นะครับหล่อกองไว้อยู่แต่ งานมันงานเสามันยังยุ่งอยู่นะ
Okay.
ก็เลยไม่ได้หล่อไว้ นี่ลูกค้าต้องสั่งให้ทำครับตรงนี้ ถ้าไม่ได้สั่งก็คงจะไม่ได้ทำนะ <laughs> นี่ครับท่อนี้อยากสูงอยู่นะ
สูงเขาบอก
มันมันมันตามระดับมันเด้ มันตามระดับมัน
อะไรคือสีสูงๆใช่หรอ
บ่เอาเข้าซอลงได้อยู่ เอาซอซอลงได้อยู่ อ่ะจ่ายตังค์โอ้ลูก
ผมห้อน ห้อน
ลูกค้าใจดี
ต้องไอ้ไอ้รู้ว่าใช่บ่อ๋อ
ลูกค้าใจดีครับให้ค่าเอ็มร้อยด้วยโอ้ ปกติแล้วลูกค้าจะต่อราคานะฮะ <laughs> เอามาส่งหน้างานไม่ได้ราคาเต็มสักที แต่เจ้านี้โอ้ใจดีครับ ให้ค่าเอ็มร้อยด้วยค่าลง
เอาขอบคุณหลายๆเอาดินเขาถมไม่อยู่นี่
ครับผม เอาอันเคลียร์ขี้ดินเขาก่อนเด้อ
เออ
เคลียร์ขี้ดินเขาซอเขาเขาโอไว้ข้างก่อน
เออเอาขินเอาอยู่แล้วเขา
ครับเอาไว้ข้างก่อนแล้วจัง
ยังฝนตกยังไม่สุด
อ่าแล้วแล้วแล้วจังไอเอารถดินมาเท
เออเท่ๆมันลงมา
ครับ ก็ท่อนี่มันมันวาง อยู่สูงก่อนเลยเด้แต่ก่อน
อืม
มันก็ต้องได้เอาตามนี่แหละ
จะได้เอามาซีซะ
เสียดายซี่ป่ะ
จะได้ออกมาอีก
<laughs> เอาอีกครับแล้วเดี๋ยวค่อยโทรไปหาถ้ามีเพราะว่าช่วงนี้ยังบ่ค่อยได้รอไป <laughs> งานเสายังเล็งอยู่
งานคนโกะเดือนเดือนสี่เดือนห้าเขาเจ้าสร้างบ้านเด้
อ่าครับ แม่นเขาเจ้ากำลังสร้างไว้สร้างเฮ็ดเรือนเฮ็ดซาน อันนี้ก็ท่อนี่ก็ยังบ่ได้รอไว้แต่ว่าเขาถ้าเขายามหน้าฝนนะโอ้ยโคตรหลาย <laughs> หลายหลายแฮง เพราะว่างานเสาบ่ค่อยมีแต่งานท่อ
เออเวลาคันเขาเอาดินมาเทเนี่ยมันมันจะสิบ่ได้ไกลอันนี้คันเอามาใส่อีกท่อข้างละท่อหั่น
ครับ ข้างละท่อก็พอดีแล้ว
คือหมองมันไหลลงมา
อืมแต่ว่าฟังพุ่นน่ะเพิ่นใส่บ่ได้แม่นบ่
บ่ได้เขาเจ้าคนดิ
โอ้มันขุดซะขุดซะจุดนั้น
เออ
เริ่มลงมาผิดเบิดแล้ว
ผมมองว่า แต่ขณะเครื่องสูบน้ำยังได้กลนห้างเขานี่ใส่เครื่องสูบน้ำสูบปลาหั่น
เออ ก็บ่กลลอดเข้าท่อพี่บ่
เออก็ลอดท่อ
<laughs> ทางน้ำเข้ามาท่อพี่แหละ
เออลำมาท่อไปนี่แหละ
เออ ลอดลงไปพี่เลยติ
ก็ห่วยอยู่นี่เนาะ
ห่วยอยู่พี่ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นสระแบบนี้นะผมก็ ท่อก็อยู่ตรงนี้ครับใส่ต่อไม่ได้นะนี่นี่ ตรงนี้ เพราะว่ามันมันต่อไปไม่ได้แล้วมันมันเป็น slope ลงนะมันต้องเอาดินมาถมใหม่นะฮะถึงจะใส่ท่อลงไปได้ โอเคครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการเอาท่อมาส่งนะครับผมใครที่สนใจชอบในงานแนวนี้นะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ